นัตถิกัมมังสมพลัง แรงใดในโลกย่อมเสมอแรงตนแรงกรรมตนไม่มี สวัสดีครับอยู่กับผมอาจารย์ป๊อปครับ <coughs> วันนี้นะครับผม มีวัตถุมงคลนะครับผมนะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับเป็นมีดหมอนะครับ แล้วก็สีผึ้งนะครับผมนะตลับสีผึ้งมีอยู่2ตลับนะครับผมตลับละ450รวมส่งให้นะครับ ฝากด้วยนะครับช่วยอุดหนุนสนับสนุนด้วยนะครับ นะครับเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อพัดปี63นะครับมีอยู่2ตลับนะครับผมนะตลับละนะครับผมนะ450รวมส่งให้ครับ เล่มนี้นะครับเป็นมีดหมอสาริกาหลวงพ่อพัดนะครับปี66นะครับปี65นะครับออกวัดห้วยด้วนนะครับ ออกวัดวาระปกตินะครับผมนะเล่มเล็กๆพี่ใบมีด 1.5 นิ้วนะครับ เล่มเล็กครับผมนะรับประกันแท้ให้ทุกเล่มนะครับผมนะ เล่มเล็กนี่นะครับ 1,000 ไม่ใช่650 บาทพร้อมจะส่งให้ครับผม เล่มนี้นะครับผม เล่มต่อไปกันเลยนะครับ เป็นมีดนะครับผมนะ เป็นมีดด้ามตัดนะครับผมนะวาระไตห้าวาระไตห้า <laughs> วาระไตรมาสนะครับผมนะ วาระไตรมาสปี66นะครับผมนี่ครับพร้อมกับบัตรรับประกันให้นะครับผม เลขนะครับ28นะครับเลข28ตอกไตรมาสนะครับปี66นะครับ รับชมความสวยความงามของมีดกันดีกว่านะครับ เล่มนี้นะครับ 2,150 บาทนะครับ 2,150 บาทให้นะครับ ประกันแท้ให้นะครับนี่ครับ นะครับ 2,150 บาทนะครับ เอามารับชมผลงานต่อไปเล่มต่อไปกันได้เลยนะครับผมนะใครชอบซิงเกิลไหนนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับ เป็นมีดด้ามแกะเท้า ด้ามแกะครับผมนะท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะ หลวงพ่อพัดบุญญกาโมปี65นะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับผม ลายเสมาเต็มใบรับประกันแท้ให้เหมือนกันนะครับเล่มนี้นะครับ900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้นะครับ ส่วนเล่มต่อไปครับเป็นมีดสาริกานะครับรุ่นปาฏิหาริย์นะครับ เล่มนี้ปลุกเสกทั้งหมด2วาระนะครับ2วาระนะครับหรือรุ่นปาฏิหาริย์100 ปีหรือรุ่นปาฏิหาริย์เสือเพ่นนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีตอกเลขโค้ดนะครับผมนะ แต่จะเป็นตอกเลขนะครับรันนี่ครับจำนวนจัดสร้าง899เล่มนะครับนะรุ่นปาฏิหาริย์100 ปีนะครับผมนี่ ตอกลายเสมานะครับเล่มนี้นะครับผมเปิดแบ่งอยู่ที่750นะครับพารา750นะครับพร้อมวิ่งคอมซิ่งคอมแซสให้นะครับผมนะ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับผมนะผมละท้อเหลือเกินนะครับมีดหมอก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นไตรมาสนะครับมีไตรมาสนะครับนะพิเศษต่อ2โค้ดนะครับ พุทธคุณแรงครับกล้องสั่นเลยครับผม เปล่าหรอกไม่ใช่ผมเอามือไปโดนกล้อง เอาไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับนี่ครับพิเศษต่อ2โค้ดนะครับเลข59นะครับไตรมาสนะครับไตรมาสหลวงพัดปี66นะพี่ นี่ครับเลข59ครับไตรมาสนะครับเลข59นะพี่เลข59นะ เล่มนี้นะครับผมนะ2โค้ดนะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับผมนะ 2,500 นะครับ 2,550 ผมรวมจะส่งให้นะครับนะผมฝากสนับสนุนด้วยนะพี่ๆนะครับ เล่มนี้ก็ไตรมาสเหมือนกันครับแต่เป็นไตรมาสนะครับผมนะของแรงๆครับนะใครที่ชอบของแรงของอะไรมาทางนี้นะครับผมนะ คือไปทางอื่นพี่นะครับทางนี้ไม่มีของแรงนะครับผมนะ มีแต่ของพุทธคุณดีๆนะครับผมนี่ มวลสารนะครับเกศาหลวงปู่นะครับนะโผล่ขึ้นมาชัดๆนี่ครับมวลสารแน่นๆขนาดนี้เล่มนี้นะครับผมนะ 3,000 นะพี่นะ 3,000 นะครับผมเลขใบมีด28นะครับ 3,000 บาทนะครับ ไตรมาสนะครับมีดหมอไตรมาสพร้อมกับบัตรรับประกันให้นะครับผมนะ ส่วนรุ่นนี้นะครับเป็นฉลองหอระฆังนะครับผมนะรุ่นฉลองหอระฆังนะครับ ออกปี63นะครับปลุกเสกเกิน9วาระนะครับผมนะ มวลสารดีแน่นๆนะครับผมนะปลุกเสกดีนะครับผม เล่มนี้นะครับ 2,550 รวมส่งให้นะครับเลข705นะครับ ใบมีดทำจากพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับแบบเน้นๆนะครับ skill เต็มนะครับแหมตี ultimate อะไรบวกเต็มที่แล้วนะครับผมนะ เล่มนี้ถือว่าสุดยอดอีกเล่มหนึ่งนะครับนะ 2,500 บาทนะครับผมนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจใครๆหลายคนด้วยนะครับนะช่วยซื้อช่วยสนับสนุนด้วยนะครับนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแรงใจให้กับสำหรับพ่อค้านะครับผม สำหรับผมแล้วกันนะครับส่วนเล่มนี้นะครับหลวงปู่จือนะครับกรรมการนะครับนะพร้อมกับบัตรรับประกันนะครับ เลเซอร์กรรมการนี่ฝักพร้อมกับบัตรรับประกันแท้ให้นะครับแล้วก็นี่นะครับ พร้อมกับผ้ายันนะครับนะปลุกเสก2วาระนะครับมวลสารดีอะไรดีครับนะนำเลิกครับจัดสร้างทั้งหมด99เล่มนะครับเล่มนี้เป็นเลข68นะครับผมนะ หลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะนะครับผมนะฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับนะครับฟิตก็จงสกิดมานะครับผม เลยอยากขายนะครับผมนั่นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสินค้ายังไม่ไปไหนมาไหนนะครับ เห็นช่องทางอื่นเข้าไปกันหมดแล้วครับเดี๋ยวจะช่องป๊อปปี้แป๊บเนี่ยครับนะราคาก็ถูกกว่าที่อื่นนะครับแต่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือพ่อค้ารั่วนะครับ นะเติมจนท้อนะครับผมนะ นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อพัดบุญยกาโมนะครับผมนะ ปี 63 นะครับผมนะตะกรุดมหาอำนาจนะตะกรุดเนื้อตะกั่วจานมือปลุกเสกคืนจันเพนนะครับ พร้อมกับลูกสะกดนะครับ ปลุกเสกในคืนจันเพนสีน้ำเงินนะครับผมนะจะสร้างทั้งหมด 1,999 ดอกนะครับผมนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ช่องน้อยๆนะครับผมนะ แต่ <coughs> มีความจริงใจนะครับผมนะ พูดคุยกันนะครับผมนะ ยังไงนะครับผมนะ ผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ป๊อปปี้แป๊บด้วยนะครับ ในการขายของนะครับผมนะ ถ้าใครอยากจะช่วยนะครับ สนับสนุนนะครับ มีดหมอก็นะครับ คิดถึงมีดหมอจะลืมคิดถึงป๊อปปี้แป๊บนะครับ ไงวันนี้ผมลงคลิปวันนี้ผมลงคลิปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับร่ำรวยเงินทองครับเฮงๆรวยๆครับผมนะ สวัสดีครับผมไปแล้วนะครับ น่าฝากไว้อีกอย่างนะครับ <coughs> ผ้ายันนะครับรอยมือรอยเท้าหลวงปู่ศิลานะครับ 1,350 บาท 1,350 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ